วันนี้วันนี้เดี๋ยวมารีวิวนะครับ
ในไหนอ่ะ
เครื่องตัดหญ้า แบบแบตเตอรี่นะ ครับ อันนี้แบตเตอรี่
ยังไงชาร์จเอาเหรอ
ลิเธียมนะ
ชาร์จแบตเอา
นี่ใบมัน นี่ครับ ใบเป็นใบพลาสติก มีกันโดนกระถางโดนอะไรด้วย กันดีดนะ นะครับ แล้วก็
แต่เอาถูกๆพอเนี่ย
นี่มันยืดได้ใช่ไหมดึงหน่อยดิ ดึงมันยืดหน่อยดิ ปรับระดับความยืดได้นะ อืม ครับ ก็ประมาณหนึ่งเมตรกว่าๆได้ อ่า เดี๋ยวจะไปสาธิตของจริงนะครับ ผู้หญิงตัดได้นะครับ เดี๋ยวลองดู นี่ลอง ตัด มันก็เล็มหญ้าได้นะ ถ้าสองมือก็จะถนัดกว่านี้นะ นะ ได้ อันนี้สาธิตโดยแม่บ้าน
มาพาทหารบก
แม่บ้านทหารบกรีวิว
เออก็โออะโยกเออ
ใช้ลูกได้นะ ซื้อไปก็ใช้ลูก อ่ะ ใช้แพรวา แพรวาตัดได้สนุกสนาน
เออโยก
ไปโดนไอ้บู
โอเคอยู่นะ
ลองต่ำๆดิ ติดพื้นดิ
ลองติดติดพื้นนี่พี่ก้อย
เอาพลาสติกอ่ะ มันไม่ต้องกลัวพลาสติกมันขวาง
เออเอาพลาสติกเอาพลาสติกติดพื้นเลยอ่ะดูดิว่ามันจะยังไง จะได้อยู่นะมันไม่กระเด็นเท่าไหร่หรอก
เออว่ะ เออใช้ง่ายอ่ะ
อันนี้ก็ซื้อไปใช้เมียตัดได้เลยครับ สบายผัวเลยครับ
เออหยกง่าย
เครื่องเบา
ให้ไข่กระจาย
ดูครับ
ๆบีบสิพี่บีบไม่บีบล่ะ
ได้ไหม
นี่ โอ้โห
เออ
อันนี้ไม่ได้รีวิวเครื่องตัดหญ้าครับ รีวิวชุดครับ รีวิวชุดตัดหญ้า
เออใช้ได้อะ
อันนี้ไม่ต้องชุดสวนนะครับ เอาชุดสวนมาทำสวนก็ได้นะ นั่นน่ะ แม่ แม่บ้านยุคใหม่ครับ
แม่บ้านยุคใหม่นี่
ผัวใช้ตัดหญ้าครับ
เออว่ะ เอาซอกเข้าซอยได้ง่ายๆเลย
อืม
ใช่เพราะมันเล็กไง เขาอยากได้เออเออเดี๋ยวซื้อให้เดี๋ยวซื้อให้อยากได้ก็ซื้อไป
อืม
เออพี่ก้อยตัด